สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส สุรินทร์ จำกัด จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ประเภทสหกรณ์การเกษตร มีท้องที่ดำเนินงานครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดสุรินทร์ เป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่มากพิเศษ บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการ สิบห้า คน ฝ่ายจัดการ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน มีปัจจัยพื้นฐานอุปกรณ์การตลาดในการให้บริการรวบรวมผลผลิตและแปรรูปข้าวสารแบบครบวงจร สหกรณ์ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนเพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจของสถาบันเกษตรกร พร้อมกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ มีการวิเคราะห์ผลการดำเนินการ สาม ปีย้อนหลัง และวิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการดำเนินการของสหกรณ์ ด้วยเครื่องมือ SWOT Analysis Pestel Analysis เพื่อประเมินศักยภาพของสหกรณ์ และได้นำผลการวิเคราะห์มากำหนดกลยุทธ์ด้วยเครื่องมือ Tau Matrix หนึ่งในกลไกการขับเคลื่อน คือการกำหนดจุดยืนองค์กร พัฒนาวิสัยทัศน์ พันธกิจ มุ่งสู่เป้าหมาย ด้วยกลยุทธ์ เจ็ด ด้าน สู่การปฏิบัติ สาม แผน ยี่สิบห้า กิจกรรม แผนพัฒนาองค์กร กิจกรรมการดำเนินการตามแผนพัฒนาองค์กร ดำเนินการดังนี้ ด้านการสร้างองค์กร ดำเนินการ หก กิจกรรม เพื่อให้การบริหารงานกิจการของสหกรณ์เป็นไปอย่างซื่อสัตย์ โปร่งใส มีความรับผิดชอบ ลดปัญหาการเกิดข้อสังเกตหรือข้อบกพร่อง ซึ่งจะเป็นที่น่าเชื่อถือและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่สมาชิกและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นำไปสู่การพัฒนาสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้านการสร้างรายได้ ดำเนินการ สี่ กิจกรรม เพื่อให้สมาชิกมีอาชีพเสริมและมีรายได้เพิ่มขึ้น พร้อมทั้งได้รับบริการที่ดีจากสหกรณ์ และได้ปัจจัยการผลิตตรงตามความต้องการที่มีคุณภาพในราคายุติธรรม ด้านพัฒนาบุคลากร ดำเนินการ สี่ หลักสูตร เพื่อให้ความรู้แก่คณะกรรมการดำเนินการ สมาชิก ผู้ตรวจสอบกิจการ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ อันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาองค์กรให้ก้าวทันสถานการณ์ปัจจุบัน แผนการพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ เพื่อให้สหกรณ์มีการพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ ให้เป็นองค์กรหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับอำเภอ และผลักดันให้สหกรณ์เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมจัดเก็บและแปรรูปผลผลิตสินค้าเกษตรของสมาชิก ภายใต้การดำเนินงาน ห้า กิจกรรม โดยมีเป้าหมาย ลดต้นทุนร้อยละสิบ จัดหาแหล่งเงินทุน หนึ่งร้อย ล้านบาทสำหรับรวบรวมข้าวเปลือกและเพิ่มคู่ค้า สอง แห่ง สินค้าได้รับรองมาตรฐาน เพิ่มยอดขายร้อยละห้า ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละสาม แผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ และการตลาด สหกรณ์ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์สินค้าเกษตรแปรรูป ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ วิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เดิมของสหกรณ์ ด้วยเครื่องมือ Business Model Canvas วิเคราะห์ส่วนผสมทางการตลาด สี่ พี และได้กำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์และเป้าหมายทางการตลาด และออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อพัฒนาสินค้าและตลาดใหม่ของสหกรณ์ ซึ่งนำไปสู่การกำหนดแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์และการตลาดของสหกรณ์
สวัสดีค่ะ นางสาวกมลทิพย์พิมพ์เสน ผู้จัดการสกต.สุรินทร์ค่ะ เป้าหมายของการดำเนินงานของสหกรณ์นะคะ ก็คือการพัฒนาในส่วนต่างๆของสหกรณ์เพิ่มเติม โดยเฉพาะในแผนธุรกิจของสหกรณ์เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ในส่วนของสหกรณ์เอง หนึ่ง คือเราจะเพิ่มการร่วมทำธุรกิจของสมาชิก อันนี้ก็จะสืบเนื่องจากการที่เราอบรมเครือข่ายสมาชิกนะคะ แล้วก็การเพิ่มการให้บริการกับสมาชิก ให้ตรงกับความต้องการของสมาชิก สอง เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย ในปีนี้เราก็จะเน้นไปที่ในส่วนของการจำหน่ายสินค้าผ่านระบบออนไลน์นะคะ ทั้งในส่วนของสมาชิกเองก็จะผ่านทางไลน์กลุ่มเครือข่ายสมาชิก และสอง ในส่วนของลูกค้าทั่วไปเราก็จะมีเพจของสหกรณ์ในการจำหน่ายสินค้าที่สหกรณ์มี สาม เราก็จะเชื่อมโยงนะคะ ใช้สินค้าเชื่อมโยง ทั้งในส่วนของพื้นที่สหกรณ์เองนะคะ เชื่อมโยงกับต่างจังหวัด ตัวนี้ก็จะทำให้เราเพิ่มปริมาณธุรกิจเพิ่มการมีส่วนร่วมของสมาชิกได้ ทีนี้ในส่วนของการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ เราก็จะพัฒนาในส่วนของการให้บริการ การบริการที่ประทับใจ การบริการที่เป็นไปตามความต้องการของสมาชิก ก็จะทำให้สมาชิกสามารถเข้ามาใช้บริการกับสหกรณ์ได้อย่างเต็มที่ สาม ในส่วนของการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์มีส่วนสำคัญ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าในแต่ละส่วน เราเองก็จะพัฒนาในปีนี้ให้จริงจัง แล้วก็ให้สามารถ แยกผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถเสนอไปยังสมาชิก แล้วก็ในส่วนของลูกค้าทั่วไปในแต่ละผลิตภัณฑ์ เช่นในส่วนของข้าวปลอดภัย ข้าวอินทรีย์ ก็จะเพิ่มช่องทางการตลาดในส่วนของข้าวพรีเมียม ไปยังลูกค้านะคะ ที่ต้องการรักสุขภาพ หรือลูกค้าที่ต้องการทานข้าวที่มีความปลอดภัย ส่วนนี้สำคัญคือการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่เราเองก็จะได้นำความรู้เหล่านี้ไปทำให้ผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์มีคุณภาพ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสมาชิก แล้วก็เครือข่ายได้ ในการคาดหวังนะคะ ในการที่เราสามารถนำโครงการต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ปรับปรุงแผนงาน ความคาดหวังของเรามีอยู่ สาม ข้อค่ะ ก็คือ หนึ่ง เพิ่มการใช้ บริการของสมาชิกให้มากขึ้น เพื่อจะเพิ่มสัดส่วนในการใช้บริการกับสหกรณ์ให้มากขึ้น สอง การพัฒนาเจ้าหน้าที่ให้สามารถบริการและตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้อย่างแท้จริง แล้วก็ข้อสาม ข้อสุดท้ายก็คือการสามารถพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ของเราให้ตรงกับความต้องการในความหลากหลายของสมาชิกแล้วก็ลูกค้าทั่วไป สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้สหกรณ์มีกำไร แล้วก็สหกรณ์สามารถที่จะดำเนินการในส่วนของการตอบสนองความต้องการของสมาชิกจนถึงเราสามารถดูแลในส่วนของ การดำเนินชีวิต การดำเนินอาชีพของสมาชิกให้มีรายได้เพิ่มขึ้นลดค่าใช้จ่ายลง อันนี้ก็คือเป้าหมายหลักของสหกรณ์ค่ะ
การแนะนำส่งเสริมอย่างต่อเนื่องของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ผ่านการพูดคุย ระดมสมอง ร่วมกับคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการ และสมาชิกของสหกรณ์ รวมถึงบูรณาการความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน ทำให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์สามารถนำแผนงานโครงการต่างๆ เข้าไปส่งเสริม ผลักดันให้สหกรณ์มีบทบาทที่เข้มแข็ง ในการวางแผนบริหารจัดการองค์กร พัฒนากระบวนการผลิต รวบรวม แปรรูป เพิ่มมูลค่า และจำหน่าย ตามหลักตลาดนำการผลิต